สำหรับคันนี้นะคะเป็นสไตล์การแต่งที่เป็นหน้า Raptor Wide Body นั่นเองแล้วก็ใส่แม็กขอบ ยี่สิบ ซึ่งเท่มากๆลงตัวมากๆนะคะแถมไปด้วยค่ะกับไฟหน้า Mustang ในส่วนของด้านในค่ะลูกค้าเห็นไหมคะว่ามีปีกนกด้วย ถ้าคุณอยากได้รถ Ford และก็กำลังมองหาชุดแต่งที่โดนใจลูกค้าอยู่ ลูกค้าลองดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ วันนี้นะคะเจอโอแน่นอนค่ะ โอก็มีรถมารีวิวให้กับลูกค้าดูเช่นเดิมเลยค่ะ วันนี้นะคะมาในรุ่นของกระบะ Ranger เอ็กซ์ แอล ที นั่นเองค่ะ สี่ ประตูยกสูง เป็นเกียร์ออโต้ราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะสำหรับเกียร์ manual นะคะ ราคาขายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็สไตล์การตกแต่งนะคะคันนี้ เรียกได้ว่าเท่สุดๆไปเลย แล้วก็เป็นชุดแต่งที่ยอดฮิตที่สุดณตอนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวโอภาชมในคลิปเลยค่ะ ชุดแต่งชุดนี้นะคะเป็นหน้า Raptor Wide Body นั่นเอง แล้วก็โอจะแจ้งนิดนึงเนาะว่าคันนี้นะคะ ทั้งคันที่โอจะรีวิววันนี้นะคะ คือฟรีให้ทั้งหมดเลย โอแถมให้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าจะได้อะไรบ้าง นี่เลยค่ะ ชิ้นแรกเลยนะคะ จะได้เป็นชุดหน้า Raptor Wide Body นั่นเอง มีกระจังหน้าที่โอแถมให้แน่ ๆ อยู่แล้วนะคะ คือกระจังหน้าแบบนี้ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนสีได้เลยนะคะ ฟอนต์นะคะ ตัวนี้ F O R D สามารถทำเป็นสีอื่นได้นะคะ ตัวนี้โอก็จัดเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าค่ะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ สาม จุดตัวนี้โอก็แถมฟรีให้ไปเลยนะคะ ในนี้สามารถเปลี่ยนสีได้สีขาวก็แจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้ามันเป็นชิ้นเดียวกันนะคะของหน้านี้นะคะ ก็คือนี่เลยกันชนหน้าโอทำเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ ตัดกับสีดำเงาเนาะตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้ค่ะ ไฟตัดหมอกรุ่นนี้มีไฟตัดหมอกอยู่แล้วนะคะ ในส่วนนี้แล้วก็ในส่วนของแข้งด้านล่างค่ะ ตรงนี้เลย ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะจะทำเป็นสีบอลหรือว่าสีอะไรเนี่ยแจ้งโอได้เลยแต่ว่าคันนี้ลูกค้าอยากได้เน้นแบบดำดุดุเนาะโอก็เลยจัดเป็นสีดำด้านให้นะคะเพื่อ match กับตัวสีดำเงานั่นเองมาพร้อมกับตัว wide body นั่นเองค่ะนี่เลยโป่งข้างนะคะลูกค้าจะเรียกโป่งข้างหรือว่าชุด wide ก็ได้หมดเลยนะคะตัวนี้ก็จะยื่นออกมาจากไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะคะประมาณสองนิ้วเลยซ้ายขวาหน้าหลังลูกค้าจะได้หมดเลยนะคะชุดโป่งข้างแบบนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นชิ้นเดียวกันนะคะที่โอรีวิวไปเมื่อกี้นะคะคือเซตเดียวกันก็คือหน้า Raptor wide body นั่นเองลูกค้าจะได้แบบนี้หมดเลยแล้วก็ยังไม่หมดค่ะแถมไปด้วยค่ะกับไฟหน้า Mustang อ่าไฟหน้า Mustang ของโอนะคะเป็นไฟหน้าแบบครบวงจรเต็มระบบเลยลูกค้าเลือกได้นะคะแล้วก็มีคลิป Mustang ตรงนี้สามคลิปตรงนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของโปรเจคเตอร์รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะเป็นโปรเจคเตอร์เดิมนะคะโอใช้โปรเจคเตอร์เดิมนะคะแต่ว่าโอเปลี่ยนให้ก็คือตัวนี้เลยค่ะเห็นไหมคะวงแหวนด้านนอกนะคะที่เป็นแบบเหลี่ยมหรือว่าแบบกลมแจ้งมาได้นะคะแล้วก็เพิ่มสีตาลูกแก้วได้ด้วยนะคะลูกค้าจะใช้เป็นสีแดงหรือว่าสีน้ำเงินหรือว่าไม่เพิ่มอันนี้ก็แจ้งได้เช่นเดียวกันค่ะเพิ่มอะคริลิกตัวนูนให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะตัวนี้เลยคำว่า Ranger นั่นเองนะคะติดตรงฝากระโปรงด้านหน้านะคะเป็นสีดำเงานั่นเองในส่วนของแม็กและยางตัวนี้นะคะโอก็จัดเป็นเซ็ตแม็กขอบยี่สิบให้กับลูกค้าไปค่ะมีความลึกนะคะออฟลึกตรงนี้คือลบสี่สิบสี่ค่ะออฟลึกลบสี่สิบสี่ลบสิบแปดลบยี่สิบสี่พวกนี้ค่ะลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะความลึกพวกนี้ค่ะถ้าสี่สิบสี่จะมีความล้นนะคะระหว่างซุ้มล้อนี่ออกมาประมาณนิ้วหนึ่งนะคะซึ่งโอมองว่ามันสวยมากๆเลยนะคะมันพอดีมากๆแต่ว่าถ้าลูกค้าจะเลือกเป็นลบสิบแปดมันก็จะดูพอดีกับซุ้มเลยอันนี้ลูกค้ารายละเอียดพวกนี้ลูกค้าสามารถคุยกับโอได้อีกรอบหนึ่งนะคะในส่วนนี้โอก็แถมไปให้เลยค่ะแม็กขอบยี่สิบมีลายให้เลือกแน่นอนค่ะแล้วก็ในส่วนของยางนะคะโอก็จะแถมเป็นยาง เอ็ม ที ค่ะในโปรนะคะแต่ว่าโปรนี้ค่ะลูกค้าแจ้งเพิ่มเปลี่ยนยางนะคะอันนี้ลูกค้าจ่ายเพิ่มตังเองนะคะเป็นยางของตัวโตโยไทนั่นเองค่ะเป็นยาง เอ ที ค่ะลูกค้าหน้ายางจะอยู่ที่นี่เลยจะเขียนไว้ตรงนี้เลยนะคะก็คือ สามศูนย์ห้าทับห้าห้า นั่นเองค่ะเป็นขอบยี่สิบอันนี้เป็นดอกยางค่อนข้างใหญ่แต่ว่าเงียบมากๆเลยนะคะรุ่นนี้เนาะในส่วนของด้านในค่ะลูกค้าเห็นไหมคะว่ามีปีกนกด้วยตัวนี้ลูกค้าก็แจ้งเพิ่มนะคะตัวนี้เลยเป็นปีกนกของ Profender นั่นเองนะคะแล้วก็โอก็ทำการยกให้ลูกค้าไปด้วยค่ะสองนิ้วนั่นเอง มาถึงในส่วนของชุดครอบค่ะแน่นอนนะคะโอจัดให้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบเบ้ารองมือนะคะรวมถึงครอบไฟหน้าด้วยนะคะอันนี้โอก็จัดให้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นกันสาดด้านบนนี้เป็นกันสาดแท้เลยนะคะที่ทางโอแถมให้เลยนะคะตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะในส่วนของพวกชุดครอบเนี่ยโอแถมให้หมดเลยค่ะ แน่ๆอยากดูด้านหลังกันแล้วใช่ไหมคะมาเลยค่ะเดี๋ยวโอพาชมเลยนะคะด้านท้ายนะคะโอก็จัดเต็มอีกแล้วค่ะแล้วก็เปลี่ยนไฟท้ายยอดฮิตให้กับลูกค้าอีกแล้วเนาะเป็นตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบรูปตัว J นั่นเองค่ะซึ่งโอมีไฟท้ายให้เลือกหลายแบบนะคะแต่ว่ายอดฮิตสุดๆก็จะเป็นตัวนี้นะคะเป็นตัว J นั่นเองนะคะเป็นโคมดำนั่นเองแล้วก็ในส่วนของฝาค่ะครอบท้ายตรงนี้นะคะรถสีดำนะคะโอก็จะจัดเป็นสีดำด้านตัดกับสีดำเงานั่นเองค่ะเพื่อให้ดูดุดันมากขึ้นนะคะรวมถึงสปอยเลอร์ด้านบนอันนี้โอก็ติดตั้งเพิ่มให้เลยนะคะฟรีในโปรไปเลยค่ะแล้วก็มาถึงในส่วนของกันชนท้ายกันบ้างค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นกันชนท้ายแบบยี่ห้อของตัว G นั่นเองนะคะที่เรียกได้ง่ายๆก็คือตัว G นั่นเองเพราะว่านี่ค่ะสัญลักษณ์ของเขาก็คือตัว G ตรงนี้นะคะมาพร้อมกับไฟถอยอ่าเห็นไหมคะตัวนี้จะเป็นไฟถอยนะคะเป็นสปอตไลท์เลยสว่างมากๆนะคะแล้วก็มาพร้อมกับห่วงแดงแบบนี้นะคะที่โอแถมให้เลยนะคะแล้วก็มีเซ็นเซอร์อยู่แล้วนะคะรุ่นนี้ เอ็กซ์ แอล ที มาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะลูกค้าโอก็ติดตั้งไปพร้อมเลยแล้วก็มีไฟส่องป้ายให้ด้วยค่ะตัวนี้กันชนท้ายซึ่งใส่กับชุด wide body ของเราได้อย่างลงตัวเลยแล้วก็รับกันอย่างสวยงามเลยทีเดียวอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่โอแถมให้กับลูกค้าไปค่ะนั่นก็คือนี่เลย แทนแทนแทน ฝาท้ายผ่อนแรงซึ่งเบามากๆอันนี้ โอชอบนำเสนอให้ลูกค้าติดนะคะมันผ่อนแรงเราได้เยอะจริงๆนะคะอันนี้ก็ แถมไปเลยค่ะในโปรนี้ในส่วนของด้านในนะคะแน่นอนค่ะรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะจะมาพร้อมกับตัวเบาะหนังนะคะที่มาจากโรงงานเลยนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะสวยงามมากๆเดินได้สีเทาได้อย่างลงตัวเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับจอทัชสกรีนแปดนิ้วด้วยนะคะแต่ว่าคันนี้นะคะลูกค้าอยากเปลี่ยนจอ Android ค่ะเก้านิ้วโอก็เลยจัดให้เลยนะคะจอ Android ของโอสามารถเล่น Facebook ดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยที่สำคัญเป็นกล้องถอยจอดนะคะแล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยค่ะแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวชุดแต่งนะคะให้ลูกค้าดูวันนี้เนาะสำหรับคันนี้นะคะเป็นสไตล์การแต่งที่เป็นหน้า Raptor Wide Body นั่นเองแล้วก็ใส่แม็กขอบยี่สิบซึ่งเท่มากๆลงตัวมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนจะเอาคันนี้เป็นต้นแบบในการแต่งรถของตัวเองก็สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะเดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะไม่ว่าจะเป็น LINE หรือว่าเบอร์โทรนะคะโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะโอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ